สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเตอร์ในช่อง TechLifeNow นะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยฝากกด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะครับผมติดตามกันไว้ มีทั้งกิจกรรมแจกของ แล้วก็รีวิวสินค้า IT เทคโนโลยีต่างๆ gadget ต่างๆ อีกมากมาย ก็ติดตามกันไว้รอดูคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ คลิปนี้แน่นอนว่าเรามาแกะกล่องในส่วนของ Maono PD 200X ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ามันเป็นไมโครโฟน dynamic นะครับผมที่มีความหน้าตาคล้ายๆSM7B ของอีกแบรนด์หนึ่งนะ ซึ่งความพิเศษของคลิปนี้เนี่ยก็คือทาง Maono เนี่ยใน Lazada เท่านั้นนะครับทำดีลกับช่องของผม TechLifeNow เอาไว้ วิธีการก็คือถ้าคุณดูคลิปนี้แกะกล่องแล้ว PD 200X หรือว่าอาจจะรอดูรีวิวในอนาคตแล้วค่อยกดสั่งซื้ออะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปเนี่ย ตอนที่คุณกดลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปนี้หรือว่าที่คอมเมนต์เนี่ยให้ทำการกดเพิ่มเข้าตะกร้าให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ทักแชทไปที่ร้านMaono ตามลิงก์ที่เราเพิ่มตะกร้านั่นแหละ ทักไปว่าดูคลิปวิดีโอของช่อง TechLifeNow เพื่อต้องการสั่งซื้อPD 200X พิมพ์ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของภาษาไทยเนี่ยเขาจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้กับทางร้านเอง เมื่อเขารู้ว่าคุณดูจากวิดีโอช่องนี้มาเนี่ย คุณก็จะได้รับส่วนลดพิเศษนะครับผมที่ไม่ได้เป็นโค้ดแบบในร้านปกติ เขาจะส่งโค้ดพิเศษหรือว่าในส่วนของส่วนลดพิเศษให้กับคุณนะครับ ก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับผมที่ใต้คลิปนี้ก็เพิ่มตะกร้าปุ๊บแล้วก็ทักแชทไปบอกว่ามาจากคลิปดูจากคลิป TechLifeNow แค่นี้เลยนะครับผมเขาก็จะส่งในส่วนของส่วนลดให้คุณเลย อันนี้บอกกันแบบไวๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของการแกะกล่องเดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้นะ แต่ว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมสั่งซื้อเนี่ย อันนี้เขาแถมมาเป็นพิเศษนะ ก็คือมันเป็นช่วงที่ว่าเขาแถมพอดีนะครับ เพราะว่าเขาให้ผมดีลผ่านทาง Lazada นะ ก็จะมีในส่วนของขาตั้งแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นขาตั้งแบบธรรมดานี่แหละนะครับ เป็น boom arm แบบนี้ ก็เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยผมจะเรียกว่าแกะในส่วนของพร้อมใช้งานในส่วนของการรีวิวตัวนี้ทีเดียวนะครับ กับไมโครโฟนทีเดียวก็ไม่ได้แกะในคลิปนี้นะ แต่ว่าลิงก์การสั่งซื้อมีอยู่ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมทีนี้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่มีความอย่างที่บอกไปหน้าตาคล้ายๆกับพวก SM7B นะครับ เป็นไมโครโฟนแบบ dynamic ก็คือเสียงเนี่ยมันจะรับแบบไม่ได้แบบว่ากว้างๆแบบคอนเดนเซอร์มาก ฉะนั้นเนี่ยใครที่อาจจะมีเสียงรบกวนประมาณนึงนะครับ มันก็จะช่วยตัดไปได้นะ ตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน ให้ดูหน้าตากล่องกันก่อนเลย ก็จะมีเขียนว่า Maono นะครับผม PD 200X ต่างๆ แล้วก็จะมีว่า Global Bestseller อะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้จะสามารถเชื่อมต่อได้เป็นแบบทั้ง USB และในส่วนของXLR นะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลย แล้วก็จะมีในส่วนของจุดขาวเนี่ยก็คือสีนะ ตัวนี้มีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับ ก็คือได้แก่สีดำแล้วก็สีขาวนะ ด้านข้างๆเนี่ยเขาก็จะบอกในส่วนของว่ามี shock mount เชื่อมต่อได้แบบไหนบ้างนะครับผมปรับเสียงลดเสียงยังไงได้บ้าง ตรงนี้ก็จะมีบอกในส่วนของสเปคอยู่นะครับ แล้วก็ด้านทางนี้ก็จะเป็นพูดถึงบริษัทของทาง Maono เองนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็จะมีบอกฟีเจอร์การใช้งานนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็คงพูดให้ดูในพูดให้ฟังแล้วก็ทำให้ดูในรีวิวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ด้านหลังเนี่ยของกล่องจะเป็นแบบนี้เขาจะบอกว่าทำอะไรได้บ้างปุ่มตรงไหนอยู่ยังไงบ้างนะครับผมทีนี้กล่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้มี RGB ด้วยนะ ก็จะเห็นว่าเขามีตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟอยู่ การเลื่อนเนี่ยในการเปิดกล่องมันง่ายมากนะครับก็คือเราเลื่อนขึ้นแบบนี้ โอเคปุ๊บนี้แล้วก็หยิบออกมาเลยนี่นะครับคือกล่องของเขานะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของ การแกะนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากอันนี้คือผมแกะครั้งแรกของทุกคนเลยนะเขาก็จะมีในส่วนของการให้เรางัดขึ้นมาเป็นแบบเนี้ย ก็งัดขึ้นมาได้เลย นี่อย่างนี้ นะครับแล้วก็เปิดกล่องออกมา ก็จะมีโฟมดำๆปิดอยู่นะครับเพื่อเป็นการกันกระแทกอะไรก็ว่าไป ก็ดึงโฟมนี้ขึ้นมาได้เลย โอเคด้านในนะครับเปิดมาอย่างแรกที่เราจะเจอก็คือ user manual นะครับนี่อย่างนี้นะ ก็จะเป็นออกสีแบบ สีดำอย่างเดียวเพราะว่าเขาไม่ได้ทำสีตามไมโครโฟนนะครับซึ่งก็ใครที่สงสัยอะไรยังไงเนี่ยดูตรงนี้ได้เลยนะเขาก็จะมีบอกอยู่แล้วว่ามันอะไรยังไงบ้างนะครับผมวิธีการใช้งานการปรับแต่งเนี่ยก็มีหลายๆภาษาอยู่แล้วด้านในนี้นะครับแล้วก็ไมโครโฟนอันนี้ผมเห็นครั้งแรกนะ สวยมาก เดี๋ยวให้ดูตอนอยู่ในกล่องก่อนแล้วกันนี่เห็นปะ เนี่ยสายสีขาวด้วยมันดีตรงนี้แหละผมโคตรชอบเลยอ่ะให้ดูสายก่อนสายจะเป็นแบบ USB-C to USB-A นะครับฉะนั้นเนี่ย อ๋อมีตัวหัวแปลงให้ด้วยก็คือใช้ได้ทั้ง USB-A และ USB-C เลยนะ ก็คือสมมุติว่าไอ้ฝั่งไมค์เนี่ยมันเป็น USB-C อยู่แล้วนะครับฝั่งไมค์เนี่ยมันเป็น USB-C อยู่แล้วนะ แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็น USB-C ตัวนี้ แต่ว่าฝั่งในส่วนของที่เชื่อมคอมเนี่ยเขาจะมีเป็นหัวแปลง USB-A มาให้นะครับแล้วเราสามารถดึงออกได้นะซึ่งมันจะติดกันอยู่ให้เป็น USB-C to C ก็ได้อันนี้สำหรับใครที่ต้องการใช้โน้ตบุ๊ก MacBook ต่างๆเนี่ยก็ดึงหัว USB-A ออกนะครับแล้วก็ต่อได้เลยอันนี้สะดวกดีมากนะครับแล้วก็ทำสายเป็นสีขาวด้วยค่อนข้างที่จะใส่ใจรายละเอียดนะแล้วก็จะมีในส่วนของ กันชื้นนะครับผมไม่ให้ดูแล้วกันแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของหัวแปลงสำหรับการต่อในส่วนของขาตั้งนะครับก็เอาไปต่อขาตั้งกันได้นะมันต้องใส่ตัวนี้ก่อนอยู่แล้วปกตินะครับโอเคผมให้ดูเท่านี้ก่อนนะในส่วนของหัวแปลงอะไรต่างๆ พระเอกของเราไมโครโฟนเรียกว่า โคตรสวยอะ สวยจะจัดนะครับ อาจจะมีในส่วนของพวก ฝุ่นหรือว่าเศษของกันกระแทกนิดหน่อยนะครับก็นี่อย่างที่เห็นเลย เสียดายนิดนึงนะถ้าตรงนี้สีดำเนี่ยเขาทำออกมาเป็นแบบสีขาวๆเทาๆหน่อยจะสวยเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำของเขานะครับเราสามารถที่จะดึงออกมาได้เลยไหมเนี่ย ผมไม่แน่ใจอ๋อนี่ ไขกึกหนึ่งนะครับก็ดึงออกมาได้เลยเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็อันนี้ตัวใหม่ นะครับ โอ้มีการทำ space ตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูในรีวิวการทำ space แบบนี้เนี่ยมันช่วยการเรื่องแบบเสียงพอพานพอพึ่งอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยอ่ะน่าจะเห็นอยู่หน่อยหนึ่งตรงนี้นะจะเห็นเป็นหน้าผมตรงนี้นะ เนี่ย การที่ว่ามันเหลือที่เป็นแบบนี้ก่อนที่จะถึงไมค์ตรงเนี้ยก่อนที่จะถึงไมค์ตรงเนี้ยมันดีมากนะครับมันช่วยให้เสียงเนี่ยมันลดอาการแบบพอพึ่งพอพานอะไรพวกนี้ไปได้นะครับซึ่งก็อันนี้ work แล้วก็ shock mount นะครับเป็นอย่างนี้นะ โอเค นะครับ ก็ถือว่าน่าจะกันได้ดีระดับหนึ่ง แล้วก็มีในส่วนของ XLR แล้วก็มี USB C นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มปรับไฟตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูหูฟัง ก็มาต่อหูฟังฟังเสียงตรงนี้ได้นะ ในส่วนของเสียงไมค์เสียงอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวผมไปลอง test อีกที แล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของปุ่ม mute ตรงนี้นะ มีปุ่ม mute แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มลดเสียงหูฟังไมโครโฟน โดยปุ่มตรงกลางเนี่ยสามารถกดได้นะครับ ก็เอาไว้สลับโหมดนั่นเองก็ โอ้เทคนิคการหมุนเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth เลย แล้วก็ คือคุณภาพค่อนข้างดีกับราคา คือทุกคนไปลองดูราคาได้เลย ในราคาช่วงแบบ 2,000 อะไรเงี้ย ตัวเนี้ยถือว่าผมว่าตอบโจทย์นะ แล้วก็ build quality เนี่ย คือมันงานดีอะงานค่อนข้างที่จะเนี้ยบเลยอะ มีการยิงทรายเบาๆมาด้วยนะครับ ก็สวยเลยสวยเลย อันนี้ก็เป็นหน้าตาไมค์โดยรวมๆนะ ผมว่าต่อไฟแล้วน่าจะสวยกว่านี้ ก็เดี๋ยวผมไปลองใช้ดูก่อนนะสำหรับโดยรวมๆของตัวนี้เนี่ยก็ในกล่องมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ Maono นะ ก็ฝากทุกคนไปด้วยนะครับ เขาก็มาสปอนเซอร์ช่องของเราในส่วนของการที่barter สินค้ามาให้ได้ใช้งานกันกับตัวนี้ PD 200X ถ้าต้องการจะสั่งซื้อก็ตามนั้นเลยนะครับ ไปกดสั่งซื้อกันได้ แล้วก็พิมพ์ไปบอกเขาในแชทว่าดูมาจากช่อง TechLifeNow ถ้าเขางงเนี่ยก็แคปรูปจอตอนที่คุณดูช่องผมอะไปให้เขาได้เลยนะครับ ก็เขาก็จะได้ ให้โค้ดส่วนลดกับคุณมา ประมาณนี้แล้วกันนะกับการแกะกล่อง PD 200X เรียกว่า โคตรสวยอะเดี๋ยวผมจะไปบอกให้เขาว่าเออถ้าเป็นไปได้ทำตรงเนี้ยให้เป็นสีขาวออกเทาๆอะจะแบบ best เลยแบบ best เลยอะเออจริงๆ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะมารอรีวิวกันในคลิปถัดไป ก็คลิปนี้ผมเตอร์ไลน์มาก่อน หวังว่าเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ